คุณมานพ คืนนี้คุณกับคุณนนท์สองคนมาเฝ้าเวรที่สำนักงานนี้หน่อยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีขโมยชุมมากเลยอย่าไว้ใจใครทั้งนั้นมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรก็มองดูบ้างเพราะว่าของหลวงมันมีค่าทั้งนั้น คุณนนท์เขาเป็นคนเก่าคนแก่ปรึกษาเขาได้เลยนะครับ เสียงของหัวหน้าหน่วยงานพลเรือนของอำเภอหนึ่งทางภาคเหนือเอ่ยขึ้นมากับมานพซึ่งเป็นข้าราชการพลเรือน C4 ที่ได้ย้ายมาประจำที่อำเภอนี้ได้ครึ่งเดือน มานพนั้นยังเป็นโสดเพิ่งย้ายมาจากประจวบคีรีขันธ์ได้พักบ้านหลวงซึ่งสร้างเป็นห้องแถวไม้2ชั้น มานพได้พักห้องที่2ของชั้นบนตรงกันกับทางขึ้นลงบันไดพอดี บ้านพักนั้นมีลักษณะเป็นชั้นชั้นละ6ห้อง ห้องที่1ถึงห้องที่3นั้นว่างอยู่ส่วนห้องที่4เป็นห้องของอานนท์ซึ่งเป็นลูกจ้างประจำตำแหน่งขับรถในหน่วยงานแล้วห้องที่5ที่6ก็มีพนักงานหมดแล้ว ก่อนหน้านี้มานพพยายามวิ่งเต้นขอย้ายตัวเองมาอยู่ทางภาคเหนือ เขาเป็นคนหนุ่มที่ค่อนข้างเงียบขรึมพูดน้อยแล้วก็มีท่าทีหวาดกลัวเสมอ พอเลิกงานเขาก็เก็บตัวเงียบอยู่ในห้องด้วยการผูกอาหารปิ่นโต บางวันก็ชวนอานนท์มากงเหล้าแล้วก็กินข้าวร่วมกันจนสองคนสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษ ส่วนอานนท์ก็ไม่ใช่คนที่นี่เขาเป็นคนภาคกลางได้เข้ามาทำงานขับรถปีกว่าเท่านั้น แต่ว่าเป็นคนร่าเริงคุยเก่งทั้งสองคนจึงต้องชะตากัน และเมื่อได้รับคำสั่งจากหัวหน้าแล้ว ในเวลา 5 โมงเย็นมานพกับอานนท์จึงหอบที่หลับที่นอนเข้ามายังที่ทำงาน ทั้งสองคนก็เดินคุยกันมาเบาๆคุณอานนท์คุณมีอาวุธอะไรมาบ้างอะ ผมมีปืนพกลูกโม่สมิธ.357กระบอกเดียวก็คงพอแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อเหล้าคุณนนท์จะเอาอะไรบ้างไหม งั้นผมฝากซื้อเหล้าเพิ่มมาอีกด้วยนะครับ ดูกับแกล้มที่ร้านป้าน้อยมาสัก 2-3 อย่างเอาแบบที่มันแซ่บๆหน่อยก็แล้วกัน อย่าลืมน้ำแข็งนะอ่ะนี่เงินถ้าเหลือจะซื้ออะไรมาเพิ่มอีกก็ตามใจคุณ มานพรับเงินจากอานนท์แล้วก็เดินแยกก่อนจะถึงสำนักงานมุ่งตรงไปยังร้านขายของที่อยู่ไม่ไกลนัก ครู่หนึ่งมานพก็เดินขึ้นมาบนสำนักงานพร้อมกับหิ้วถุงใส่เหล้าและกับแกล้มมาด้วย เอาคุณนนท์มาเลยออกมานั่งดื่มกันที่ระเบียงนี่แหละอากาศเย็นดีมองเห็นบรรยากาศด้วย นี่กำลังพิมพ์อะไรอยู่ล่ะครับเสร็จหรือยังล่ะเดินมาดื่มสักหน่อยก่อนก็ได้ อานนท์หยุดจากการพิมพ์หนังสือด้วยเครื่องพิมพ์ดีดกระเป๋าหิ้วที่โต๊ะทำงานเขาลุกขึ้นเดินมาหน้าระเบียงแล้วก็พูดว่า ไม่ได้พิมพ์อะไรหรอกครับฝึกมือเท่านั้นเอง มาเลยกำลังเปรี้ยวปากขอเพียวๆก่อนดีกว่าอะไรมาบ้างล่ะครับ ได้มา 3-4 อย่างราดหน้าอีก2ห่อเหล้าน้ำแข็งเปล่าคืนนี้ไม่ต้องนอนกันละนั่งเฝ้าสำนักงานจนสว่างเลยไหวไหมคุณนนท์ ธรรมดาซะแล้วล่ะครับเรื่องอดหลับอดนอนเนี่ยพรุ่งนี้วันเสาร์นอนได้ทั้งวันอยู่แล้วเดี๋ยวเราผลัดกันออกไปเดินตรวจรอบๆดีไหมคุณนพ โอเคอ่ะดื่มเพื่อน นี่คุณนนท์ ทำไมคุณถึงไม่อยู่ห้อง1 ถึง 3ล่ะใกล้ทางลงดีด้วยนะ คือผมไม่ค่อยชอบอยู่ใกล้กันกับทางขึ้นลงอะครับอีกอย่างหนึ่งผมบอกตรงๆว่าก่อนที่จะมาพักที่นี่ได้2 เดือนเนี่ย มันมีคนถูกฆ่าตายในห้องแรกมันก็เรื่องชู้สาวนั่นแหละ ตามที่ผมได้ฟังจากคนเก่าคนแก่เขาบอกว่าทั้งหญิงและชายต่างก็ทำงานที่นี่ฝ่ายหญิงพักห้องแถวทางทิศเหนือฝ่ายชายก็พักอยู่ห้องแรก อานนท์เว้นเรื่องไว้เพียงเท่านั้นแล้วก็ยกแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มก่อนจะเล่าต่อไปว่า ผู้หญิงน่ะเป็นสาวสวยมีหนุ่มๆมาชอบเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเธอเองก็ให้ความสนิทสนมกันกับหนุ่มคนนี้มากที่สุดเลยนะแม้ว่าเขาจะไม่หล่อไม่รวยแต่ว่าเขาก็เป็นคนซื่อขยันขันแข็งกับหน้าที่การงาน แต่ว่าฝ่ายชายนี่เป็นคนขี้หึงมากทีเดียว วันหนึ่งเกิดมีปากเสียงกันแต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย อีก3 วันต่อมาคนที่พักอยู่ห้องข้างๆเนี่ยได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากห้องผู้ชายเลยช่วยกันพังประตูห้องเข้าไป เห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยถูกแทงตายอยู่ในห้องส่วนผู้ชายหนีงานไปแล้ว3 วัน เขาว่ากันว่าเธอเนี่ยเป็นผีแล้วก็เฮี้ยนมากทีเดียวแต่ว่าตอนนี้เรื่องมันเงียบไปแล้วล่ะครับ แล้วผู้ชายล่ะถูกจับได้หรือยัง จับไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผู้ชายเป็นลูกชายผู้มีอิทธิพลในจังหวัดนี้แล้วก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัดด้วยว่าเขาเป็นฆาตกรเพราะว่าคนงานก่อสร้างก็มีลูกจ้างชั่วคราวก็เยอะ เขาบอกว่าเขาป่วยจะต้องไปนอนรักษาตัวที่บ้านในจังหวัดเท่านี้คดีก็ปิดเงียบได้เพราะว่าเขามีใบรับรองแพทย์มาแสดง นี่แหละนะผู้ที่มีอำนาจแต่ว่าใช้ไปในทางที่ผิดผู้หญิงก็เลยถูกแทงยับเยินเลย มานพเองก็นึกอนาจใจในการตายของหญิงสาวแล้วก็นึกชิงชังตัวเองทันทีเพราะว่าเขาก็เคยทำลายหญิงสาวมาแล้วจนอยู่ที่ประจวบไม่ได้ก็ต้องขอย้ายตัวเองมาอยู่ที่นี่ป่านนี้เธอคนนั้นจะอาฆาตเขาหรือว่าญาติพี่น้องของเธออาจจะตามราวีเขาอยู่ก็ได้เพราะพี่ชายเธอเป็นมือปืนรับจ้างทั้งสองคน อ้าว มานพทำไมนั่งเงียบไปล่ะดื่มสิครับหรือว่ากับแกล้มมันไม่อร่อย มานพสะดุ้งนิดนึงแล้วก็รีบยกแก้วขึ้นมาดื่มแต่ยังไม่ทันได้ดื่มเหล้ามีแต่จอกเปล่าก็อายเพื่อนเลยไถลยกขวดเหล้ารินใส่จอก ดื่มเพียวๆจนร้อนท้องวูบวาบ คุณนนท์ผมว่าจะเอ๊ะคุณได้ยินเสียงอะไรไหมฟังสิ ท่ามกลางความเงียบในเวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าก่อนที่มานพจะพูดอะไรต่อ ก็มีเสียงเคาะพิมพ์ดีดเครื่องเล็กดังกังวานขึ้นในห้องทำงาน ซึ่งเปิดนีออนทิ้งไว้เพียงดวงเดียว มันเป็นเสียงเคาะพิมพ์ดีดแน่นอน อานนท์เองถึงกับแถร่างพรืดเข้าไปนั่งเบียดมานพ ใครวะ ดันอุตริมาพิมพ์ดีดเอาตอนนี้ เขาตาเหลือกโพลงปากสั่นระริกใบหน้าซีดจนเห็นได้ชัด มานพนั้นพยายามตั้งสติให้มั่นแต่ว่าหัวใจเต้นแรงเขาสูดลมหายใจเข้าปอดแล้วมือขวาของเขาก็เอื้อมไปดึงปืนพกที่เอวด้านหลังออกมาแล้วเดินเหย่งเท้าตรงไปยังหน้าประตูห้องข้างที่ทำงาน สองมือของเขาประคองด้ามปืนพกให้มั่น โดยมีอานนท์นั่งหน้าซีดอยู่ที่วงเหล้าเสียงเคาะพิมพ์ดีดเงียบไปแต่ก็มีเสียงเคลื่อนที่ของสิ่งของเล็กๆบนโต๊ะ มานพค่อยๆแง้มประตูใช้สายตากวาดมองเข้าไป ร่างของนายมานพถึงกับถอยหลังพรวดนี่มันต้องไม่ใช่ความฝันแน่เพราะว่าเขายังไม่ได้นอนแล้วก็ยังไม่ได้หลับแล้วยังไม่เมามากมาย เสียงอานนท์ถามมาเบาๆว่า เห็นอะไรไหม มานพไม่ตอบเพียงแค่พยักหน้านั่นก็แสดงว่าเขาเห็นถึงสิ่งผิดปกติก็รีบกวักมือเรียกให้อานนท์ลุกขึ้นมาหา อานนท์มองซ้ายมองขวาค่อยๆลุกขึ้นยืนแล้วก็ก้าวขาโหย่งตัวตรงมายังมานพทั้งสองคนค่อยๆขยับเท้าเข้าไปที่ประตูทางเข้า ฉับพลันเสียงดังแป๊กแป๊กแป๊กก็ดังขึ้นอีกทั้งสองคนก็หยุดชะงักครู่หนึ่งพอเสียงเคาะพิมพ์ดีดเงียบลงมานพจึงก้าวพรวดพราดขึ้นไปยืนจังก้า จ่อปากกระบอกปืนตรงแนวไปที่โต๊ะ นิ้วในโก่งไกเกร็งพร้อมที่จะกระตุก ทันใดคนทั้งสองก็มองไปเห็นสิ่งผิดปกติอยู่บนโต๊ะนั้นถึงแม้ว่าแสงไฟนีออนจะไม่สว่างมากแต่ว่าดวงตาทั้งคู่ก็มองเห็นว่าบนเครื่องพิมพ์ดีดกระเป๋าหิ้วที่วางบนโต๊ะทำงานนั้น ตอนนี้ ได้มีมือของคนซึ่งเป็นมือข้างขวาที่ขาดครึ่งตั้งแต่ข้อศอกมีแขนเสื้อติดมาด้วยมือกำลังเลือกกดแป้นพิมพ์ดีด แต่พอมานพกับอานนท์ก้าวพรวดพราดเข้าไปมือก็หยุดชะงักแล้วนิ้วมือก็ดีดตัวเองขึ้นนิ้วชี้ของมือกระดกขึ้นสูงมองดูคล้ายกับส่วนหัวของสัตว์ที่กำลังมองดูผู้ที่เดินเข้ามา ทันใดก็ดีดนิ้วตัวเองลงมาที่พื้นห้องและก็คลานอย่างรวดเร็วเหมือนแมงมุมมาทางคนทั้งสองซึ่งกระโดดหนีกันจ้าละวัน เสียงดังเอะอะโครมครามปรากฏว่าร่างของอานนท์ถลาวูบไปชนม้านั่งและก็โต๊ะตั้งแจกันล้มลงไปทั้งคนและโต๊ะ แจกันเคลือบลายแตกกระจายพอตั้งหลักได้ก็รีบกระโจนตามมือออกไป ด้านนอกนั้นสว่างกว่าด้านในเพราะมีแสงไฟฟ้ามากกว่า มานพออกมายืนกวาดสายตามองหามือที่ขาดจนทั่วแต่ก็ไม่มีวี่แวว คิดว่ามันไม่น่าจะหายไปเร็วขนาดนี้เพราะระเบียงหน้าสำนักงานนั้นกว้างถึง3 วากว่า เขาก็ตามมือนั้นออกมาติดๆแต่ไม่เห็นซะแล้ว อานนท์ถลาตามออกมาด้วย เห็นมือนั้นไหมมันเร็วเหลือเกิน คุณอานนท์เดี๋ยวผมจะออกไปเดินตรวจรอบๆสำนักงานก่อนนะคุณ คุณนั่งดื่มรออยู่ที่นี่แหละ โอ้ไม่ไหวหรอกคุณนพให้ผมนั่งอยู่คนเดียวได้ยังไงผมไปด้วยดีกว่า มานพหัวเราะอานนท์คงกลัวผีนั่นเองเอาไปก็ไปด้วยกันทั้งสองอุ่นเครื่องอีกคนละกรึบ แล้วก็หยิบไฟฉายก้าวเท้าเดินออกจากสำนักงานมานพล็อกเซฟปืนพกแล้วก็เสียบลงข้างเอวด้านหลังทั้งสองคนเดินตรวจจนแน่ใจจึงเดินกลับมาที่ระเบียงหน้าสำนักงาน อานนท์เดินไปนั่งรินเหล้ามานพเดินเข้าไปในห้องเพื่อเก็บเศษแจกันทิ้ง เขาเดินเลยไปที่โต๊ะตั้งพิมพ์ดีดซึ่งยังใส่กระดาษแล้วก็ค้างอยู่ แวบหนึ่งสายตาของเขาก็เห็นข้อความที่พิมพ์เอาไว้ว่า ขอมือฉันด้วยช่วยด้วย มานพขนลุกมองซ้ายมองขวารีบเก็บเศษแจกันแล้วก็ทิ้งที่ระเบียงหน้าห้องซึ่งมีถังใส่ขยะตั้งไว้เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปนั่งตรงข้ามกันกับอานนท์พร้อมกับถามเบาๆว่า คุณอานนท์เมื่อตอนหัวค่ำคุณนั่งพิมพ์เรื่องอะไรไว้บ้าง อ๋อก็พิมพ์เรื่อยเปื่อยไปโดยมากก็เรื่องขับรถนั่นแหละ มีอะไรเหรอครับ เอ ถ้าอย่างนั้นข้อความที่มีโดดๆนั้นก็คงจะเป็นฝีมือของ มือผีแน่ๆเลย มานพคิดว่าข้อความนั้นอานนท์คงไม่ได้พิมพ์มันมีสิ่งแอบแฝงอยู่ด้วย เขาเองก็ไม่อยากจะบอกให้อานนท์รู้เรื่องเพราะเกรงว่ากลัวว่าเพื่อนจะกลัวหนักมากขึ้นกว่าเดิม เอ๊ะ อานนท์คุณพอจะรู้ไหมว่าศพผู้หญิงที่ถูกฆ่าตายน่ะเขาเผาเอาไว้ที่วัดไหน อ๋อรู้ครับเขาเผาที่วัดใกล้ๆนี่เองมีอะไรเหรอครับ อ๋อเปล่าเปล่าผมถามเพื่อประดับความรู้เอาไว้แค่นั้นแหละ คืนนั้นทั้งสองคนนั่งดื่มคุยกันจนตี 3กว่าแล้วก็เข้าไปนอนในสำนักงานมานพหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้มารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อมีเสียงเรียก คุณมานพ คุณมานพคะ เขาสะดุ้งตื่นลืมตามองรอบๆก็มาสะดุดอยู่ตรงร่างของผู้หญิงที่ยืนอยู่ปลายเท้า เอ๊ะนี่สว่างแล้วเหรอ มานพยันร่างลุกขึ้นมานั่งแล้วก็มองออกไปภายนอกที่ทำงาน อ้าวยังมืดอยู่ แต่ทำไมข้างในนี่สว่างเหมือนกลางวันเลย เขาเองก็มองหาอานนท์นอนคุมโปงอยู่ข้างฝาห้อง เลยขยับร่างจะเข้าไปปลุกเพื่อนแต่ก็ได้ยินเสียงทักขึ้นมาว่า หยุดก่อนค่ะคุณมานพฟังสุนีพูดก่อนเถอะ มีคุณมานพเท่านั้นที่จะช่วยให้สุนีไปสู่สุคติได้ สุนีตายไปด้วยอาการไม่ครบ32เพราะมือของสุนียังไม่ได้เผาไปด้วย คุณมานพคะได้โปรดไปสอบถามลุงสัปเหร่อที่วัดดูเถอะแล้วคุณจะทราบ งั้นคุณก็คือ ใช่แล้วค่ะสุนีถูกคนใจร้ายฆ่าตายในห้องนั่นแหละค่ะ แล้วผมจะช่วยอะไรคุณได้ล่ะครับ คุณช่วยสุนีได้แน่นอนค่ะด้วยบุญกุศลนี้จะตอบสนองคุณเอง ในตอนบ่ายวันรุ่งขึ้นมานพกับอานนท์ก็ได้เดินทางไปที่วัดและสอบถามเรื่องสัปเหร่อของวัดและเมื่อเจอกับลุงชีพซึ่งเป็นสัปเหร่อแล้วเขาก็ได้บอกรายละเอียดในความฝันให้แกฟังจนจบแกบอกว่า ลุงเองนะตอนนั้นก็กำลังยุ่งอยู่กับงานเผาศพคนอื่นๆอยู่ พอดีมีคนเอามือของผู้หญิงที่ถูกฆ่าตายมาให้ลุงช่วยเผาลุงก็เห็นว่าร่างเธอได้เผาไปแล้วส่วนมือนี่ก็เอาไว้ค่อยเผาก็ได้เลยฝังเอาไว้ข้างเจดีย์นั่นแหละ และพ่อหนุ่มจะให้ลุงทำยังไงล่ะ เอาอย่างนี้ครับลุงผมจ้างลุงเป็นพิเศษเลยให้จัดการเรื่องเอามือเธอออกมาเผาสักที ลุงพอจะช่วยเป็นธุระเรื่องนิมนต์พระให้หน่อยได้ไหมครับ เอาอย่างนี้นะคุณ ลุงเองก็ช่วยสงเคราะห์ให้เสร็จสิ้นได้เหมือนกันค่าจ้างลุงก็ไม่รับหรอกแต่คุณจะต้องไปซื้อถ่านหุงข้าวมาสัก1ถังน้ำมันก๊าซ2ขวดแล้วก็ปัจจัยถวายพระ1รูปก็แล้วกันต่อจากนั้นค่อยคุยกัน เมื่อทำพิธีเผามือเสร็จเรียบร้อยลุงชีพก็ได้แนะนำให้มานพกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้สุนีแล้วถวายสังฆทานพร้อมกับปล่อยสัตว์ก็เป็นอันเสร็จพิธี มานพกลับมาถึงห้องพักทุ่มกว่าเข้าไปมานพนี่บอกกับเพื่อนว่า คุณนนท์คุณเอาอาหารแล้วก็เหล้าพวกนี้ไปเตรียมไว้ที่ห้องคุณก่อนนะอีกสักครึ่งชั่วโมงผมจะไปหาเดี๋ยวขอทำธุระส่วนตัวนิดหน่อยคุณอุ่นเครื่องไปก่อนก็แล้วกัน อานนท์พยักหน้ารับทราบแล้วก็แยกตัวเดินไปที่ห้อง มานพนั้นพอเข้าห้องพักเขาก็จุดธูป1ดอกบอกกล่าวแก่ดวงวิญญาณของสุนีว่าตอนนี้ได้ปฏิบัติตามความประสงค์ของเธอเรียบร้อยแล้ว ขอให้วิญญาณของเธอจงสู่สุคติด้วยแล้วก็เอาไปปักไว้ที่กระถางต้นไม้นอกหน้าต่างหลังห้องพัก แต่ว่าสายตาก็ไม่วายที่จะมองแวบไปที่บานหน้าต่างที่ปิดเงียบของห้องแรก น่าสงสารเธอเหลือเกิน มานพเดินออกมาจากห้องพักตรงไปที่ห้องที่4ซึ่งเป็นห้องอานนท์เห็นประตูห้องเปิดแง้มอยู่จึงถือวิสาสะเปิดเข้าไปก็เห็นอานนท์กำลังนั่งคุยอยู่กับคุณพดุงซึ่งเป็นพนักงานคนหนึ่ง อ้าวคุณมานพเสร็จธุระแล้วเหรอมามามานั่งเลยพอดีคุณพดุงกลับมาจากข้างนอกอ่ะก็เลยเรียกมานั่งคุยด้วย สามคนนั่งคุยกันไปดื่มกันไปจนกระทั่งทุ่มกว่าต่างก็แยกย้ายกันกลับห้องพักของตน มานพเองก็รู้สึกว่าคืนนี้ดื่มเหล้าไม่ค่อยเมาหรือเป็นเพราะว่าใจเขานั้นคิดแต่เรื่องสุนี เขาเข้ามาในห้องพักผลัดเสื้อผ้ากางเกงเพื่ออาบน้ำ อยู่ๆสายตาของเขาก็เพิ่งสังเกตว่าทำไมห้องพักถึงสะอาดเรียบร้อย ปกติเขาตื่นนอนก็มักจะไม่สนใจเรื่องผ้าปูหรือผ้าห่มมากนักแต่คืนนี้ทำไมผ้าปูเตียงจึงเรียบ ผ้าห่มถูกพับเรียบร้อยวางอยู่ปลายเตียงเสื้อผ้าที่พาดแล้วก็กองเอาไว้ถูกพับเก็บเรียบร้อย สิ่งของซึ่งวางระเกะระกะก็ถูกวางอย่างเป็นระเบียบก็นึกในใจว่า เอ๊ะใครกันน้ามาจัดห้องให้เรา อยู่ๆจมูกเขาก็ได้กลิ่นธูปผสมกับกลิ่นหอมของน้ำหอมชนิดหนึ่งรวยรินชื่นใจเหลือเกิน มานพขนลุกซู่ ในใจเขานึกไปถึงคุณสุนี เท่านั้นแหละเท้าก็ไวเท่ากว่าความคิด เขาก้าวพรวดพรวดเข้าไปในห้องน้ำ พยายามราดน้ำแรงๆเพื่อเอาเสียงน้ำเป็นเพื่อน พออาบน้ำเสร็จก็ค่อยๆแง้มประตูห้องออกมา มองซ้ายมองขวาก็ไม่มีอะไร จึงรีบเดินขนลุกซู่มาที่ราวพาดเสื้อผ้า สวมใส่ชุดนอนที่เคยพาดไว้เป็นประจำ เอ๊ะ ชุดนอนไม่มีซะแล้ว เขามองไปที่เตียง อ้าว ชุดไปพาดอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่มีนี่นา ณ ตอนนั้นใจของเขาเริ่มเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่ความกลัว มันเหมือนความฝัน ก็เดินเข้าไปที่ปลายเตียง มีกลิ่นหอมคล้ายดอกกุหลาบกระจายฟุ้งไปทั่ว เขาสวมใส่ชุดนอน แต่สายตาก็ตวัดไปทางโน้นทางนี้ เพราะเหมือนกับมีคนคอยจ้องมองเขาอยู่ มานพปิดไฟในห้อง แต่ความสลัวของไฟฟ้าเลยหน้าห้องไป ยังทำให้มองเห็นห้องภายใน เขานอนลืมตาโพลงจนดึกโข จากนั้นความง่วงก็เริ่มเข้าครอบงำ ตอนนี้บรรยากาศภายในห้องอบอวลไปด้วยความหอมชื่นใจ สายลมจากภายนอกพัดมาแผ่วๆ เข้ามาทางหน้าต่างและช่องลม ทำให้อารมณ์ของเขาอ่อนลงและก็สงบลง ดวงตาของเขาก็ปิดลง คุณมานพคะ สุนีมากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่คุณช่วยเมตตาเป็นธุระให้สุนีจนสำเร็จลุล่วง สุนีจะมาตอบแทนคุณค่ะ มานพสะดุ้งเล็กน้อย ซึ่งเขาเองก็ยังไม่แน่ใจ จึงลืมตาขึ้นมอง ปรากฏว่ามีใครนั่งอยู่บนปลายเตียง ทางปลายเท้า เขามองดูรอบๆ ไฟฟ้าก็ไม่ได้เปิด แต่ว่าทำไมเขามองเห็นได้ชัดเจนนัก ตอนนี้จิตใจเขาไม่มีความหวาดกลัว มีแต่ความสงสัย ร่างนั้นเป็นร่างของหญิงสาวไว้ผมสั้น เท่าที่ได้เห็นนับว่าเธอเป็นคนที่สวยเลยทีเดียว อายุอานามราวๆ 26-27 ปี ใส่เสื้อแขนยาวสีขาวสวมกระโปรงสีน้ำเงินแก่ เธอพนมมือทั้งสองข้าง แล้วก็กราบลงที่เท้าเขา ไหนว่ามือขวาเธอขาดไง แต่นี่ยังอยู่ครบนี่นา คุณไม่ต้องแปลกใจหรอกค่ะ เพราะความเมตตาของคุณ สุนีก็เลยมีมือครบบริบูรณ์ เหมือนที่เห็นนี่แหละค่ะ ถ้าชาติหน้ามีจริง สุนีจะขอเกิดมารับใช้คุณ เรื่องนี้ได้สัมภาษณ์มาจากอดีตข้าราชการผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2500 ปัจจุบันนี้คุณมานพนามสมมุติยังมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายตามอัตภาพ